ก็ทำการกวาดล้างนะครับการทุจริตครั้งใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามนะตั้งข้อหาการกระทำผิดทางอาญาผู้ต้องหาตอนนี้ปรากฏว่ามีถึง 4,400 คน ซึ่ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศก็มีประเด็นร้อนๆโดยเฉพาะ เหตุการณ์ที่น่าสนใจและความขัดแย้งของมหาอำนาจ เริ่มต้นฮะเวียดนามก็ลุยล้างคอร์รัปชันต่อเจ้าของบริษัทเครื่องดื่ม โดนคุก 8 ปีนะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าศาลเวียดนามสั่งจำคุกเจ้าของบริษัทเครื่องดื่มรายใหญ่เป็นเวลา 8 ปีจากคดีฉ้อโกงรวมมูลค่า 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงนะฮะล่าสุดที่ถูกดำเนินคดี ในปฏิบัติการกวาดล้างทุจริตครั้งใหญ่ฮะในเวียดนามที่เกิดขึ้น ในขณะที่ราคาน้ำมันทองคำก็บวกเล็กน้อยหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบ หลังเศรษฐกิจอเมริกัน อ่อนแออัตราเงินเฟ้อดีดตัว ราคาน้ำมันขยับขึ้นนะครับจากความกังวลและความวุ่นวายของอุปทานในตะวันออกกลางหลังอิสราเอลยกระดับการโจมตีทางอากาศในเมืองราฟาของกาซา ส่วนวอลล์สตรีทนะครับปิดลบ และทองคำบวกนักลงทุนตกใจ ข้อมูลเศรษฐกิจและตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของฝั่งสหรัฐอเมริกาในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ปรากฏว่ากดดันเยอรมนีนะฮะทำตาม มอบขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับทางฝั่งยูเครนนะครับรัสเซียเย้ยไม่อาจเปลี่ยนกระแสของสงครามได้ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาหวังว่าการตัดสินใจของพวกเขาและบรรดาชาติพันธมิตรที่จัดส่งอาวุธพิสัยไกลแก่ยูเครนอาจเป็นแรงกระตุ้นให้เยอรมนีดำเนินการแบบเดียวกันเนื่องจากจนถึงขณะนี้เบอร์ลินยังปฏิเสธ จัดหาอาวุธทอรัสนะครับให้กับยูเครนอย่างไรก็ตามรัสเซียเย้ยหยันว่าอาวุธโจมตีระยะไกลเหล่านี้อาจจะ ไม่เปลี่ยนแปลงใดๆในผลลัพธ์ของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ปราบ ม็อบหนุนปาเลสไตน์นะครับตามมหาวิทยาลัยแต่เอาไม่อยู่ฮะลามปามสู่สถาบันอื่นๆมากขึ้น ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอย่างสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าเจ้าที่สหรัฐเริ่มใช้มาตรการแข็งกร้าวกับผู้ชุมนุมประท้วง สนับสนุนปาเลสไตน์นะครับปักหลัก ชุมนุมตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับหลังการชุมนุมลักษณะเช่นนี้ แพร่ลามไปตามสถาบันอุดมศึกษาอื่นๆทั่วอเมริกันมากขึ้นนะในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยมุ่งเป้าหมายในการโจมตีรัฐบาลของโจไบเดนซึ่งกำลังเข้าสู่การเลือกตั้ง ในขณะที่ชาวยูเครนกว่า300คนประท้วงปิดกงสุลในโปแลนด์ต้านกฎหมายใหม่บังคับกลับไปเกณฑ์ทหาร ชาวยูเครนกว่า300คนรวมตัวกันประท้วงเพื่อปิดกั้น นะครับ สถานกงสุลของประเทศประจำกรุงวอร์ซอเมืองหลวงของโปแลนด์ซึ่งเป็นช่วงกลางสัปดาห์เรียกร้องขอต่ออายุพาสปอร์ต ที่พวกเขาถูกปฏิเสธ ภายใต้กฎระเบียบใหม่ในการระดมพลของทางฝั่งยูเครนนะครับในขณะที่จีนขู่ตอบโต้นะครับหลังสหรัฐอเมริกาตั้งขีปนาวุธ นะครับพิสัยปานกลางในฟิลิปปินส์ ปักกิ่งประณามการเคลื่อนไหวของวอชิงตันในการประจำการอาวุธพิสัยกลาง ใน ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และจะใช้ทุกมาตรการนะครับที่เห็นผลขัดขวางระหว่างอเมริกันปั่นป่วนทะเลจีนใต้ จากคำกล่าวนะครับของอู่เซียนโฆษกกระทรวงกลาโหมของจีนนะที่เกิดขึ้น ในขณะที่คณะกรรมการปปช.มาเลเซีย เปิดสอบทุจริตมหาเทโมฮัมหมัดพร้อมบุตรชาย คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของมาเลเซียออกมาแถลงยืนยันว่า รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีขออภัยฮะอดีตนายกรัฐมนตรีมหาเทโมฮัมหมัด เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่กำลังถูกสอบสวนคดีทุจริตหลังจากที่บุตรชายทั้งสองคนของเขาถูกร้องขอให้ไปชี้แจงบัญชีทรัพย์สิน นะครับในขณะที่ ผู้โดยสารหญิงอยากนอนไม่ยอมนั่งปรากฏว่าทำเครื่องบินดีเลย์นานกว่า2ชั่วโมง ผู้โดยสารหญิงรายหนึ่งในประเทศจีนก่อความปั่นป่วนด้วยการปฏิเสธคำวิงวอนของทางเจ้าที่ต้อนรับบนเครื่องบินนะครับขอให้เธอนั่งตัวตรงแล้วรัดเข็มขัดนิรภัยก่อน take off ส่งผลทำให้เที่ยวบินดังกล่าวต้อง ออกเดินทางล่าช้าไปนานถึง2ชั่วโมงตามรายงานของหนังสือพิมพ์ South China Morning Post นะครับเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น ที่เที่ยวบิน TG 103นะครับของสายการบินแอร์กุ้ยหลินนะครับที่กำหนดเดินทางออกจากท่าอากาศยานกุ้ยหลิน ไปเมืองจี้หนานนะครับในช่วงบ่ายวันที่ 16 เมษายน โดยหลังขึ้นไปเครื่องบินแล้วผู้โดยสารรายนี้นอนราบในเก้าอี้2ตัวที่เธอได้ทำการจองไว้ฮะซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในประเทศจีน ในขณะที่ เจ้าที่ฮามาสก็มีการยื่นข้อเสนอวางอาวุธหากมีการสถาปนารัฐปาเลสไตน์ เจ้าที่ฮามาสบางคนเผยมีความเป็นไปได้ที่ทางกลุ่มอาจยอมยุติการเคลื่อนไหวการต่อสู้ด้วยอาวุธของอิสราเอลหากมีการสถาปนารัฐปาเลสไตน์ที่เป็นอิสระบนดินแดนซึ่งถูกอิสราเอลนั้นยึดในสงครามปี 1967 นะครับในขณะที่นาโต้ก็มีการเตือนจีนนะครับเลิกช่วยเหลือรัสเซียหากยังต้องการความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับชาติตะวันตก เยนสโตเทนเบิร์กนะครับเลขาธิการ องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตออกมาเตือนจีนนะครับว่าต้องหยุดสนับสนุนรัสเซียทำสงครามในยูเครนหากยังต้องการมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับชาติตะวันตก เซลเทนเบิร์กนะครับแถลงที่กรุงเบอร์ลินว่าการสนับสนุนของปักกิ่งมีความสำคัญยิ่งยวดต่อปฏิบัติการสงครามของรัสเซียและช่วยให้เศรษฐกิจ แดนหมีขาวยังไปต่อได้แม้ถูกตะวันตกคว่ำบาตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จีนแชร์เทคโนโลยีขั้นสูงต่างๆให้กับมอสโกเช่นเซมิคอนดักเตอร์เป็นต้น นะครับในขณะที่ผู้นำกรีซนะฮะแถลงชัดไม่บริจาค ระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครน นายกรัฐมนตรีนะครับของกรีซออกมาแถลงชัดเจนว่าประเทศของเขาไม่พร้อมจะส่งระบบ ป้องกันภัยทางอากาศ Patriot นะครับหรือ S-300 ให้กับทางยูเครนหลังถูกพันธมิตรทั้งในสหภาพยุโรปและองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ กดดันให้ส่งการช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนให้มากขึ้นนะครับ ในเชิงปรากฏการณ์ประเด็นที่สำคัญฮะทั้งสถานการณ์ในยูเครนนะครับซึ่งปรากฏว่าจนถึงขณะนี้ ชาติตะวันตกนะก็ปรากฏว่ากำลังมีปัญหากันเองละนะโดยการจะส่งอาวุธให้แต่ละชาติก็บอกว่าไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าการส่งอาวุธให้กับยูเครนนั้นส่งไปแล้วนะปรากฏว่าส่งไปก็แพ้ส่งไปก็แพ้ ตอนนี้นาโต้ก็ทำได้เพียงขอให้จีนหยุดการช่วยเหลือ ทางฝั่งของรัสเซียนะครับ และขณะที่อาวุธที่เยอรมนีมีการส่งไปให้กับยูเครนนั้นนะครับรัสเซียก็ยืนยันว่าไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงเส้นทาง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสงครามหรือผลของสงครามได้ คือยังไงยูเครนก็ชนะอยู่ดีจริงๆแล้วนะครับรัสเซียทำได้ง่ายๆกดอาวุธนิวเคลียร์ทีเดียวนะครับก็ปรากฏว่ายูเครนก็จะหาย ไปจากแผนที่ของโลกทันทีแต่จนถึงขณะนี้ รัสเซียยังไม่ยอมดำเนินการ สิ่งที่น่าสนใจและเป็นบทเรียนที่ดีฮะที่ปรากฏว่าเวียดนามเนี่ยก็ทำการกวาดล้างนะครับการทุจริตครั้งใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามนะตั้งข้อหาการกระทำผิดทางอาญาผู้ต้องหาตอนนี้ปรากฏว่ามีถึง 4,400 คนซึ่งรวมถึงเจ้าที่รัฐบาลและนักธุรกิจชั้นนำด้วย นะครับศาลโฮจิมินห์ก็ตัดสินนะฮะแล้วก็บุคคลแล้วก็บุตรสาวที่มีความผิดฐานหลอกลวงการลงทุน กู้เงินนะระหว่างปีนะครับสื่อของทางเวียดนามก็ระบุว่าท่านประธานของบริษัทเครื่องดื่มแห่งหนึ่ง วัย 71 ปีนะครับถูกตัดสินว่าเป็นผู้วางแผนลวงให้จัดสรรทรัพย์สินที่ได้มาจาก สินทรัพย์ ค้ำประกันเงินกู้นะครับรายงาน ว่าเมื่อผู้กู้รายนี้ได้เงินกู้และดอกเบี้ยมาเรียบร้อยยังไม่ยอมคืนทรัพย์สินเหล่านั้นให้โดยมีข้ออ้างต่างๆนานาเช่นผู้กู้ละเมิดสัญญาจึง เสียสิทธิ์ในการซื้อนะศาลก็มีสั่งจำคุกบุคคลที่เกี่ยวข้องนายทรานนะวัย 43 ปีแล้วก็บุตรสาวของ นาย ถานะครับรอง CEO ของบริษัท 4 ปีรวมทั้งตัดสินจำคุกนะนายทรันนะลูกสาวคนเล็ก วัย 40 ปี โดยให้รอลงอาญาเป็นเวลา 3 ปี นะครับปรากฏว่าผู้ต้องหาในคดีต่างๆเหล่านี้คดีประวัติศาสตร์นะฮะ ของคดีเจิงหม่ายเหลียนนะฮะ เจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์ที่ถูกตัดสินประหารชีวิตเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับจากข้อหา ยักยอกทรัพย์ที่สร้างความเสียหายถึง 27,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผู้ต้องหาในคดีนี้มีทั้งสิ้น 86 คนรวมถึงเจ้าที่อาวุโสของธนาคารและถูกตัดสินตั้งข้อหานะฮะติดสินบน ถึงใช้อำนาจทางผิดกฎหมายและละเมิดกฎหมายการธนาคารนะฮะเมื่อเดือนมีนาคมศาลฮานอยตัดสินจำคุกนายโดเฮงซุงนะครับเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หรู 8 ปีข้อหาฉ้อโกงนะครับ นักลงทุนนับพันคนผ่านการออกพันธบัตรมูลค่า355ล้านดอลลาร์สหรัฐ สื่อของทางการนะครับระบุว่า ลูกชายของนายดงนะ และ นายดงและลูกชายจำคุก3ปีจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เป็นเรื่องการเหตุการณ์ที่ต้องยอมรับนะว่าเวียดนามเนี่ยเขาใช้มาตรการเด็ดขาดนะทั้งประหารชีวิตทั้งจำคุก 4,400 รายนะครับสำหรับคดีการทุจริตคอร์รัปชันนะซึ่งเป็นการกวาดล้างครั้งใหญ่ของเวียดนามเลยทีเดียว
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ทรงปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระ ลิศสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป